สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันในเกม Destiny of Sun and Moon นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย เริ่ม จาก สองร้อยนะฮะใส่ทีละ ทีละแปดแล้วกัน ไปครับ ไปครับ คูณสามคูณหกโอ้โห มาถึงคูณยับ ไปก่อน คูณห้าคูณสามโอ้โห คูณ สรุปมันคูณฝั่งไหนก่อนวะ จบไปที่ห้าร้อยโอ้โหคลิกเดียวที่เผลอ อืมอืมอาทิตย์จะคูณฝั่งนี้นะ โอ้โหไม่เข้าสเก็ต นี่ไง อาทิตย์ตึม วายสามตัว แม่พันสอง ไม่เป็นไรไปพันพันสอง หนักเลยอย่างนี้ของกำลังมา บวกบวกแบบนี้ ใส่ไปสี่สิบครับ บวกบวกแบบนี้ใส่ไปสี่สิบโอ้โหพอขึ้นแล้วเหงาเลย โอ้โหพอพอขึ้นราคาแล้วอืมเต็มแผง เก้าร้อย อือหือก้อนโต ไปครับตัวเคไม่รู้เท่าไหร่สี่ร้อย นี่ แค่เต็มเต็มจอคูณเก้าสี่มันสี่มันสี่ เอเคสี่มันสี่สี่มันแปดครับอือ นะครับเกมแตกง่ายๆรัวๆอย่างนี้นะครับใครสนใจใต้คอมเมนต์เลยฮะตามมาได้นะครับ ตามมาได้ที่ใต้คอมเมนต์เช่นเคย โอ้โหคูณจนตาลาย คูณจนตาลายโอ้โห ซันอย่างเดียวเลยนะมูลมูลไม่มานะ อ่าซันไปหก นี่ยังไม่เข้าสเก็ตนะฮะยังไม่เข้าสเก็ตนะสองห้าห้าหกไปแล้ว ยังไม่เข้าสเก็ตเลย เข้าสักทีดิ โอเคพระจันทร์คูณเจ็ดสเก็ตไหม หน่อยสเก็ตหน่อยสเก็ตไปไหนหมด สามันได้ไหมอ้าวพูดถึงก็มาเลย พูดแล้วก็มาเลย สเก็ตสเก็ตในสเก็ตหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ มันคูณสิบสองแล้วนะครับ คูณสี่หกแล้วคูณหกอ้าว คูณแปดอ้าวเออเอา เอาดิคูณสิบ ฝั่งไหนก็ได้ครับคูณยี่คูณสิบสี่อ้าว มีแต่ตัวคูณไม่มีตัวเงินนะ <laughs> มีแต่ตัวคูณไม่มีตัวเงินแล้ว หลอกอะไรกูเนี่ย เออคูณสี่สิบสองนี่ไง ตึ้งเดียวเนี่ยคูณสามสิบเนี่ยอือหือสองพันหนึ่ง ไป โอ้โหมีตัวคูณครับไม่มีตัวเงินจริงๆครับสองพันสาม เกมนี้นี่มันคูณเยอะจริงๆนะ เอาเอาเอาแปลกๆละ แปลกๆละ อือหือเป็นแผงเป็นแผง เออเอาดิเอาดิเอาดิ มาดิเก้าร้อยเก้าสิบสองมาดิ ขอขึ้นหนักๆหน่อยโอ้โห สองร้อยไปสักห้าที ขอห้าที สอง อ่าสองทีสามที สี่ทีเอาเลยฮะ แปลกๆแล้ว ห้าทีมาเปล่ามาเปล่าครั้งที่ห้า นี่ไงหกพันสามครั้งที่ห้า นึกว่าจะเหงาซะแล้วนะครับกดไป พันหนึ่งเกือบโดนได้มาหกพันสาม นะครับผมเกมแตกหนักๆอย่างนี้นะครับ ตามกันมาได้เลยนะครับผม Destiny of Sun and Moon นะฮะอืมชื่อโคตรยาวนะครับ ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยฮะตามมาได้ ขอสักสองหมื่นไป ขอสักสองหมื่นไป เฮ้ย เออโอ้สเก็ตมา ขอจบหล่อๆเลยสเก็ตสี่ตัว เข้าแล้วนะฮะเอาห้าตัวไปเลยนะ สิบสี่ทีนะครับ เผื่อมีสามสองสามหมื่นนะครับมีขึ้นสองสามหมื่นนะ เป้าเราไว้สองหมื่นเผื่อมีขึ้นสามนะครับคูณสิบสี่คูณโอ้โหคูณบาน โอ้ยโอ้ยสองพันสอง เออเอาดิเอาดิคูณแปดไปดิ ยังงงๆอยู่ครับว่ามันจะเข้าคูณฝั่งไหนให้นะ คูณที่แปดอ๋อถ้าเป็นหน้านี่คูณสองฝั่งสองหมื่น สองหมื่นนั่นเหลืออีกแปดที โคตรเอาอ่ะ อีกสี่พันสี่ครับ อือบอกเลยว่า เหมือนถูกหวยนะวันนี้ ทำเป็นเล่นนะครับ คูณไปคูณไปสี่สิบแล้วเนี่ยรวมกันเนี่ย คูณไปห้าสิบหกแล้ว รวมกันไปห้าสิบหกรวมกันไปโอ้ยอีกหมื่นนึง หนักกว่านี้มีอีกไหมครับหมื่นสองสี่หมื่นห้านะครับ สเก็ตเดียวนะครับเมื่อกี้เข้าไป scatter ห้าตัวนะ ที่เกมนี้แจกจริงแจกจัด แจกจัด โอ้เอาหน่อย คูณหกสิบสี่นะครับ คูณหกสิบสี่ แปดพันเก้าคูณหกสิบสี่ ไปห้าหมื่นหก โอเค ถ้าจบแบบนี้นะครับ สวยๆเลยคืนนี้สวยๆเลย ห้าหมื่นหกพัน พอนะครับเจ็ดหมื่นสี่ไป นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมลิงก์ใต้คอมเมนต์ตามกันมาได้นะฮะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ